ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาทุกท่านเข้าไปในแก่นของหลักธรรมของพระพุทธศาสนา นั่นก็คือไตรลักษณ์ เพื่อนำมาปรับใช้ในชีวิตให้ประสบผลสำเร็จในการดำเนินชีวิต ซึ่งสิ่งนี้ต้องเรียนรู้ได้เฉพาะตน เข้าใจได้เฉพาะตน ให้รู้ถึงระดับจิตของตน เพื่อที่จะเอามาปรับใช้ได้ถูกต้องและดีที่สุด ทำจิตให้ปล่อยวาง และก็พิจารณาไปพร้อมๆกันครับ ไตรลักษณ์ แก่นธรรม นำชีวิตสู่ความเจริญ และบุญบารมีอันสูงสุด ในพระพุทธศาสนา ไตรลักษณ์หรือลักษณะสามประการของสรรพสิ่ง คือ อนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกขัง ความเป็นทุกข์ และอนัตตา ความไม่ใช่ตัวตน ถือเป็นแก่นธรรมสำคัญที่ชี้ให้เห็นสัจธรรมของโลกและชีวิต การทำความเข้าใจและน้อมนำไตรลักษณ์มาปฏิบัติอย่างแยบคาย ไม่เพียงแต่จะนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าในชีวิตปัจจุบัน แต่ยังเป็นหนทางสู่การสร้างบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ จนถึงขั้นหลุดพ้นจากวัฏสงสาร 1. อนิจจัง เข้าใจความไม่เที่ยงเพื่อการใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท อนิจจัง คือความไม่เที่ยงแท้ ไม่คงอยู่ถาวร มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรม เช่น ร่างกาย สังขาร ทรัพย์สิน หรือนามธรรม เช่น ความคิด อารมณ์ ความรู้สึก แม้แต่ความสุขและความทุกข์ก็ล้วนผ่านมา แล้วก็ผ่านไป การเห็นความไม่เที่ยงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิบัติธรรม และเป็นรากฐานสู่ความเจริญก้าวหน้า ในการดำเนินชีวิตและอาชีพ เมื่อเราเข้าใจว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง เราจะไม่ยึดติดกับความสำเร็จหรือความล้มเหลวมากเกินไป เมื่อสำเร็จเราจะรู้จักพัฒนาต่อยอด ไม่ประมาทกับสิ่งที่มีอยู่ เพราะรู้ว่าวันหนึ่งมันอาจเปลี่ยนแปลงไป เมื่อล้มเหลวเราจะไม่จมปลักกับความทุกข์ เพราะรู้ว่ามันเป็นเพียงสภาวะชั่วคราว มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้เสมอ ความเข้าใจนี้ทำให้เกิดความยืดหยุ่น ปรับตัวได้เร็ว และพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในโลกธุรกิจและการงาน ในการสร้างบุญ การเห็นความไม่เที่ยง กระตุ้นให้เราเร่งสร้างคุณงามความดีและบุญบารมีในขณะที่ยังมีโอกาส เพราะรู้ว่าชีวิตไม่เที่ยงแท้ ความแก่ เจ็บ ตาย ย่อมมาถึงสักวัน การทำบุญ การให้ทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนา จึงเป็นการสะสมเสบียงบุญสำหรับภพชาติหน้า และเป็นรากฐานของการพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้น 2. ทุกขัง ยอมรับเป็นทุกข์เพื่อการจัดการปัญหาอย่างมีปัญญา ทุกขังคือสภาพที่ทนได้ยาก หรือสภาพที่ต้องถูกบีบคั้นด้วยการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป เมื่อสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง การเข้าไปยึดติดกับสิ่งเหล่านั้น ย่อมนำมาซึ่งความผิดหวังและความทุกข์ เพราะเราไม่สามารถควบคุมให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามใจปรารถนาได้ การเข้าใจทุกขังช่วยให้เราดำเนินชีวิตได้อย่างมีปัญญา ในการดำเนินชีวิตและอาชีพ การยอมรับว่าชีวิตย่อมมีปัญหาและอุปสรรคเป็นเรื่องปกติทำให้เราไม่ปฏิเสธความทุกข์ แต่เรียนรู้ที่จะเผชิญหน้าและจัดการกับมันอย่างมีสติ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในการทำงาน ความสัมพันธ์ หรือการเงิน การเข้าใจทุกขังทำให้เราไม่มองว่าปัญหาคือหายนะ แต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เราต้องเรียนรู้และผ่านมันไปให้ได้ ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาทักษะ การแก้ปัญหา ความอดทน และความเข้มแข็งทางจิตใจ ในการสร้างบุญ เมื่อเราเข้าใจว่าทุกข์เกิดจากการยึดมั่นถือมั่น เราจะลดละความเห็นแก่ตัว ความอยากได้อยากมีที่ไม่สิ้นสุด การให้ทาน การเสียสละ การช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน จึงเป็นการลดละความยึดติดในตัวตนและสิ่งของ ซึ่งเป็นการสร้างบุญใหญ่และลดทอนกิเลสในใจ 3. อนัตตา เห็นความไม่ใช่ตัวตน เพื่อการปล่อยวางและจิตที่อิสระ อนัตตา คือความไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ของของเรา ไม่สามารถบังคับบัญชาได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงองค์ประกอบที่รวมกันขึ้นตามเหตุปัจจัย ไม่มีตัวตนที่แท้จริง ไม่มีแก่นสารที่เที่ยงแท้ถาวร การเข้าใจอนัตตาเป็นหัวใจสำคัญของการปฏิบัติธรรมขั้นสูง เพื่อการหลุดพ้นจากทุกข์ ในการดำเนินชีวิตและอาชีพ การเห็นว่าทุกสิ่งเป็นอนัตตา ช่วยให้เราไม่ยึดติดในตำแหน่ง อำนาจ หรือแม้แต่ผลงานที่เราสร้างขึ้นมา เมื่อเราไม่ยึดมั่นในตัวกูของกู เราจะทำงานด้วยใจที่เบาสบาย ทำเต็มที่โดยไม่คาดหวังผลตอบแทนจนเกินไป หรือหากเกิดความผิดพลาดก็จะไม่แบกรับความรู้สึกผิดจนจมปลัก เพราะรู้ว่ามันไม่ใช่ตัวเราอย่างแท้จริง การทำงานด้วยใจที่ปล่อยวางนี้จะนำมาซึ่งความสุขในการทำงาน และประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ในการสร้างบุญอย่างถึงที่สุด การเข้าใจอนัตตาอย่างลึกซึ้ง เป็นทางไปสู่ละอุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่น ซึ่งเป็นต้นตอของทุกข์และภพชาติ การทำบุญด้วยจิตที่เห็นอนัตตา คือการทำบุญเพื่อลดละตัวตน ไม่ใช่เพื่อเพิ่มพูนอัตตา หรือเพื่ออธิษฐานสิ่งต่างๆ ตามปรารถนา แต่เป็นการทำเพื่อชำระจิตให้บริสุทธิ์ การเจริญวิปัสสนาจนเห็นแจ้งในอนัตตา จะนำไปสู่การบรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคล ซึ่งเป็นบุญบารมีขั้นสูงสุดที่เหนือกว่าบุญทางโลกทั้งปวง สรุป การน้อมนำไตรลักษณ์มาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่เพียงแค่การท่องจำ แต่คือการนำมาใคร่ครวญพิจารณาให้เห็นจริงในทุกขณะจิต เมื่อเราเห็นอนิจจัง เราจะใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท เมื่อเราเห็นทุกขัง เราจะเผชิญปัญหาอย่างมีปัญญา และเมื่อเราเห็นอนัตตา เราจะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ การปฏิบัติเช่นนี้จะช่วยให้ชีวิตเจริญก้าวหน้า ทั้งทางโลกและทางธรรมนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง และเป็นเส้นทางสู่การสร้างบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ จนถึงที่สุดแห่งการหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ท้ายนี้ขออำนาจแห่งบุญบารมี ขอคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ขอจงบันดาลให้ท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง หมดเคราะห์ หมดโศก และมีแต่ความก้าวหน้าในทุกๆด้านของชีวิต มีเงิน มีทอง ร่ำรวย ร่ำรวย ทุกท่าน ทุกคน สาธุ แล้วท่านมีความคิดเห็นอย่างไร กับการนำธรรมะมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน โปรดคอมเมนต์แนะนำทางช่องได้ จะได้นำไปปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอพระคุณครับ